เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ ในธรรมภูผาที่อยู่ที่ภูผานาบุญ ภูผานาบุญตั้งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน น้ำเกลี้ยงหมู่บ้านพลทันตำบลพลทัน อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร อยู่ติดกับหนองสนม และติดกับห้วยกะลาว ห้วยกะลาวก็เป็นสถานที่ที่มีน้ำยาวไป หลายหมู่บ้านทีเดียวเขาเรียกห้วยกะลาว แล้วก็เป็นสถานที่ที่อยู่ เขาเรียกว่ากลางทุ่ง ใกล้ห้วยใกล้คลองว่างั้นเถอะ แล้วอาตมายังอยู่ที่นี่ยังอยู่แล้วก็ อยู่มาเพื่องานบุญ ทำบุญให้กับพ่อกับโยมพ่อโยมแม่ ทำบุญให้กับผู้มีพระคุณ เรียกว่าบุพการีชน เรื่องบุญเรื่องคุณสำคัญ ภาษาบาลีท่านว่า นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี คำว่ากตัญญูนี้ไม่ใช่กตัญญูเฉพาะตอนอยู่นะ ถึงท่านตายไปแล้วเราก็ต้องกตัญญู เราก็ต้องนึกถึงท่านทำบุญให้ท่าน หน้าที่ของบุตรธิดาก็คือทำบุญหา บิดามารดาผู้ล่วงลับจากไป คำว่าบุญว่าคุณนี้จะนานแค่ไหน แม้นตายจากกันไปแล้วก็เป็นบุญเป็นคุณอยู่อย่างนั้นแหละ อย่างบทที่ว่านะโมนะธาตุดินธาตุน้ำคือมารดาบิดานั่นแหละ มาตาปิตาจะตระชังนิจจังรักขันติปุตตกัง ก็มารดารักบุตรฉันใดบุตรก็รักเคารพบิดามารดาฉันนั้นเหมือนกัน ให้ความเคารพเช่นเดียวกัน นี่แหละอาตมามายโสธรเที่ยวนี้ ก็มาทำบุญนั่นแหละ ทีนี้ทำบุญมันก็มีหลายอย่าง คำว่าบุญนี่มันกว้างจริงๆ ทีนี้เมื่อทำบุญก็มีหลายอย่าง มาทำบุญมาเลี้ยงทาน มาถวายทาน นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มาทำบุญเป็นบุญ มาเลี้ยงโรงทานคน อะไรอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างคำว่าบุญ มันก็กว้างๆซ่อนอยู่ในนั้นแหละ และมาทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นความสมัครสมานสามัคคี อันเกี่ยวเนื่องกับคนใจบุญ คนใจบุญเนี่ยก็จะคิดเรื่องบุญ เรื่องกุศล ก็จะคิดเรื่องการสรรสร้างคุณงามความดี มากอย่างหลายประการ และความเป็นผู้มีความใจบุญก็มีความอ่อนน้อมความอ่อนนิ่มในจิตใจ โดยเฉพาะบุญเกี่ยวกับความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ต่อบุพการีบุรพาจารย์ของตน ดังเช่นอาตมามาทำบุญ เป็นคนก็ทำบุญหลายอย่างนอกจากทำบุญกับทานกับศีล กับภาวนาอันเป็นความจำเพาะตน ที่ต้องฝึกประพฤติปฏิบัติ นอกเหนือจากนั้นถ้าเป็นลูกศิษย์ก็ทำบุญหาอาจารย์ หาอุปัชฌาย์อาจารย์รำลึกถึง เหมือนเรารำลึกถึงพระพุทธเจ้าวันวิสาขมาฆะ อาสาฬหะ เราก็ ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการ รำลึกถึงวันสำคัญของพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ สำหรับเราชาวพุทธ สำหรับผู้ที่เป็นพุทธสาวก ส่วนบุญที่เราเกิดมาต้องทำก็คือบุญกับพ่อกับแม่เนี่ย พ่อแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนี้ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนี้ ทีนี้เมื่อเรามารำลึกหรือว่าพอมีโอกาส ก็จะได้จัดทำบุญให้กับท่าน เมื่ออาตมามายโสธรเที่ยวนี้ ก็ถือโอกาสเช่นนี้จัดทำบุญ ทำบุญทักษิณานุปทาน ทำบุญบังสุกุล ทำบุญถวายปัจตุปัจจัยทยทาน ทำบุญด้วยการสวดมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน ก็มีหลายอย่างที่เป็นบุญเป็นกุศล ทำบุญด้วยการชักชวนผู้คนลูกศิษย์ลูกหา มาร่วมกัน มาโฮมบุญกันมาช่วยกัน ตลอดจนชาวบ้านชาวเรือนแถวเนี้ย เมื่อทราบข่าว ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ร่วมสรรสร้างบารมีคุณงามความดีร่วมกัน โดยเฉพาะที่ตรงนี้เป็นเขตอภัยทานเขตเมตตาอภัยทาน ญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตของคนจะขาดเสียไม่ได้สองประการก็คือเมตตาและให้อภัย เมตตาก็มาจากเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นพรหมวิหารธรรม อภัยทานก็คือการมีศีล การไม่เบียดเบียนก็คือมีศีลมีธรรมนั่นแหละ สองอย่างนี้แหละสำคัญ เมตตาเกิดมาจากความรักจากพ่อจากแม่ ท่านเมตตาเรา เพราะเมตตานั่นแหละเพราะความรักนั่นแหละ จึงได้เกิดมาเป็นเรา เมื่อเราทราบอย่างนี้เราก็ต้องรู้จักบุญรู้จักคุณ ไม่ใช่ตายแล้วตายเลยหรือว่าตายแล้วก็ไม่คิด ไว้ในใจว่าจะทำบุญหาทำบุญถึง เราก็ต้องคิดที่จะทำบุญ เหมือนคราวนี้ปีนี้ ก็เห็นว่าเหมาะสม หลายอย่างหลายประการก็คิดจะทำบุญ ให้กับ ผู้มีบุญมีคุณ ก็ทำบุญคนเดียวมันก็อย่างไรอยู่ ก็มีลูกศิษย์ก็ต้องใช้ลูกศิษย์มาร่วมกัน พระอาจารย์ก็มีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ไม่ได้มากไม่ได้น้อย เอาคำว่าเป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละ มีความเกี่ยวเนื่องกัน พระอาจารย์จะทำบุญทำทาน พระอาจารย์ก็ชักก่อชวนคนมานาบุญ มาทำบุญหลายอย่างปลูกข้าวดำนา ทอดผ้าป่าทำบุญหาพ่อหาแม่ ก็ล้วนแต่เป็นบุญทั้งนั้น ตั้งโรงทาน บริจาคทอดผ้าป่ากัน ก็ล้วนแต่เป็นบุญทั้งนั้น เอาเป็นว่าชีวิตของพวกเรานี้มันก็อยู่กับบุญกับกุศลนี่แหละ วันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแต่การบุญการกุศล คิดแต่การเสียสละแบ่งปันว่าอันใดที่จะเป็นบุญเป็นกุศล ที่เรียกว่ากุศลธรรมา เป็นฝ่ายบุญกุศลเรียกว่ากุศลกรรมบท10ประการ ก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม การไม่พูดมุสาวาทส่อเสียดหยาบเพ้อเจ้อ การเป็นผู้ไม่ละโมบโลภมากอยากได้ของใครมาเป็นของตน การเป็นผู้มีจิตใจซื่อตรงมั่นคง อย่างนี้เป็นต้นเป็นผู้ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวด้วย เรียกว่า คำว่าบุญนะก็มาจากกุศลธรรมมา มาจากบุญมาจากกุศลนี่แหละ ทำจิตให้มันเป็นบุญเป็นกุศลและฝึกประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกุศลกรรมบท10ประการ ที่พระพุทธองค์ <coughs> ได้สั่งสอนเอาไว้ อันนี้ก็เป็นบุญ บุญอันนี้เป็นบุญจำเพาะตนที่เราพึงกระทำ ทีนี้บุญรวมก็คือการบอกบุญไปถึงผู้อื่น ให้มาร่วมบุญ ให้มาสร้างบารมีสรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน ให้เป็นบุญยิ่ง ขึ้นไปอีกมากมายหลายอย่างหลายประการ คือเป็นบุญเพิ่มเติมขึ้นไปอีก เป็นบุญที่ยิ่งกว่าเดิม ก็นี่แหละเรียกว่าทำบุญทำดีแล้ว ก็มาชักชวนกัน ในการบุญการกุศลให้ยิ่งขึ้นไปอีก ก็ยิ่งเป็นการดียิ่งนัก จะได้เพิ่มพูน บุญกุศลและคุณงามความดีเพิ่มขึ้นไปอีก อาตมาจึงมาที่นี่ มาปักหลักอยู่สักสัปดาห์หนึ่ง พาลูกศิษย์ลูกหาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แดดจะร้อนมากกว่าโคราชทั้งหลายเท่า แต่เมื่อเรานึกถึงบุญนึกถึงความกตัญญู ต่อพ่อต่อแม่ที่เลี้ยงเรามา นึกถึงผู้มีบุญมีคุณ ที่สั่งสอนช่วยเลี้ยงเรามา ทั้งเป็นผู้มีบุญ มีคุณต่อเราให้เราเกิด ทั้งเป็นผู้มีบุญมีคุณเลี้ยงเรา ก็เลี้ยงล้วนแต่เป็นผู้มีบุญมีคุณต่อเราเสียทั้งนั้น จึงใช้โอกาสอันนี้มาที่นาบุญ มาชักชวนผู้คน ให้ได้มาสรรสร้างความดี ทำสิ่งที่ดีร่วมกัน มาจับไม้จับมือกันสร้างบุญบารมี ดังคำที่ว่าคนดีสัตบุรุษ ก็ย่อมนำพากันไปสู่สวรรค์พรหมโลกพระนิพพาน ส่วนคนชั่วก็มาจับมือกันดึงกันไปสู่ ความเป็น ทุคติ วินิบาตสัตว์นรก ท่านจึงว่าคนดี ก็มาชักชวนกันทำดีไปสวรรค์พรหมโลกพระนิพพาน ส่วนคนชั่ว ก็มาชักชวนกัน ไปสู่นรกอเวจีทุคติวินิบาต ภาษาบาลีท่านจึงว่า ตัสมาสตัน อสตันจะนานาโหติอิโตคติ อสันโตนิรยังยันติ สันโตสังฆปรายนา ท่านจึงว่าเพราะฉะนั้น สัตบุรุษและอสัตบุรุษ ย่อมมีคติหรือทางเดินต่างกัน สัตบุรุษ และอสัตบุรุษนี้ต่างกันราวฟ้ากับดิน มีความเป็นไปต่างกันมากระหว่าง คนดีกับคนไม่ดี คือสัตบุรุษและอสัตบุรุษ อสันโต นิรยังยันติ คนไม่ดีหรืออสัตบุรุษนี้ ย่อมนำไปสู่นรก ชวนกันไปสู่นรก ชวนกันทำบาปทำเวรทำกรรม ทำชั่ว ชวนกัน ทำสิ่งที่ไม่ดีงาม ทำสิ่งที่ไม่น่ารัก ทำสิ่งที่ไม่น่าเคารพ ทำสิ่งที่ไม่น่ายกย่องสรรเสริญ ทำสิ่งที่ไม่ละอายเกรงกลัวไม่เกรงกลัวต่อบาปต่อเวรต่อกรรม นี่คืออสัตบุรุษหรือว่าคนไม่ดี ก็เป็นไปในทางนานาโหติอิโตคติก็ไปทางของคนไม่ดี ไปทางของคนหยาบ หาบเวรหาบกรรม หาบความทุกข์ความเดือดร้อน อยู่ในหมู่มนุษย์ก็เดือดร้อนแล้วก็ยังไม่พอ ก็ยังเดือดร้อนไปถึง ภพหน้าชาติหน้า หนักหน้า นักไปข้างหน้านักก็เก่า เพราะว่าอสันโตนิรยังยันติ พวกคนไม่ดีนี่ก็แนะนำไปแต่นรก แนะนำไปสู่ความเดือดร้อน ลิ้นมันหวาน แต่ทำตามแล้วมีพิษ สันโตสังฆปรายนา ส่วนคนดีหรือว่าสัตบุรุษ ย่อมมีสวรรค์ พรหมโลกพระนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้า อันนี้แหละเรียกว่าชวนกัน โดยอาศัย ภูผานาบุญนี้เป็นที่ชักชวน เป็นแหล่งบุญแหล่งกุศล ที่เราจะได้สรรสร้างคุณงามความดี ที่เราจะได้ทำสิ่งที่ดีงาม ให้เป็นมรรคเป็นผลเป็นคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะได้สมชื่อสมนามว่าเราสำนึก เราระลึกมา เรามีพ่อแม่เราก็กตัญญู เรามีครูบาอาจารย์เราก็กตัญญู เมื่ออาตมาปั้นรูปพระอรหันต์ทั้งหลาย สร้างวัดสร้างวา ก็กตัญญูต่อพระพุทธศาสนาต่อพระศาสดา ต่อครูต่ออาจารย์ต่อผู้มีบุญมีคุณทั้งหลาย แต่ว่ากตัญญูต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ต่อหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นท่านพ่อลีหลวงปู่เหรียญพ่อแม่ครูอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็ตลอดจนสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเจ้าท่านเจ้าคุณอุบาลี หลวงปู่ลีหลวงปู่เจี๊ยะหลวงพ่อพุธ ผู้มีพระคุณทั้งหลายมีบิดามารดา และบุพการีชนทั้งหลายเป็นต้น เรากตัญญู เรากตัญญูเราก็หาทางธรรมของท่าน ที่ท่านเป็นสัตบุรุษนี้ ซึ่งจะเป็นทางนำเราไปสู่สวรรค์พรหมโลกพระนิพพาน มารวมกันประพฤติปฏิบัติ มารวมกันตากแดดตากฟ้าตากฝน มาลองกำลังกันสักหน่อย ทีนี้นาบุญแห่งนี้จึงเป็นที่รวมกำลังกันสักหน่อยมันร้อนดีจัง <laughs> มันร้อนดีจัง เราจึงมาสู้ เราจะสู้ไม่ถอย ร้อยเรียงดวงใจ หนทางจะไกลเท่าใดก็จะก้าวไปไม่หวั่น <laughs> เรามาร่วมมาร้องมาทดลองกำลัง ให้หมู่มารเพพังด้วยพลังสามัคคี ลุกขึ้นยืนนะก้าวต่อไปลุกขึ้นยืนสู้ต่อไป สู้เพื่อจะสรรสร้างคุณงามความดีนี่แหละ ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มันยิ่งกว่ายิ่งขึ้นไปอีก นี่คือหลักการหลักเกณฑ์ ที่อาตมามาเที่ยวนี้ ก็หวังว่าจะมีผู้ติดขบวนมาบ้าง หรือว่ามาช่วยกันบ้าง มาตากแดดมาตากร้อนมาลุยขี้โคลนขี้ตมด้วยกันบ้าง อยู่ในที่มันสบายสเกลี้ยงเกลามาเสียนานแล้วล่ะ ลงขี้โคลนขี้ตม เขาว่ากลิ่นโคลนสาบควาย <laughs> กลิ่นโคลนสาบควายควายที่นาบุญนี้ก็มี กลิ่นโคลนก็กลิ่นดินนี่แหละ ถามว่ากลิ่นดินเนี่ยกับกลิ่นเมืองหลวงนี่อันไหนมันสะอาดกว่ากัน รู้สึกว่ากลิ่นดินแถวนี้จะไม่มี PM 2.5 แต่กลิ่นเมืองหลวงหรือว่า ป่าปูนมี PM 2.5 รู้สึกกลิ่นโคลนที่ว่าเป็นโคลนเป็นตม กับไม่มีความเสียหายในบรรยากาศหรือชั้นบรรยากาศ กับเป็นกลิ่นดี อันนี้แหละเราจึงมาร้อยเรียงดวงใจ ว่าเรามาสู้เราจะสู้ไม่ถอยจะร้อยเรียงดวงใจ แม้หนทางยาวไกลจะก้าวไปไม่หวั่น เรามาร่วมมาร้องมาทดลองกำลัง ให้หมู่มารเพพังด้วยพลังสามัคคี ลุกขึ้นยืนสู้ต่อไป อันนี้แหละก็เลย นำพา ก็เลยแจ้งข่าวก็เลยบอกข่าว แล้วก็ไปถึงคนโน้นคนนี้ คนแก่คนเฒ่าก็มาร่วมกัน เรากตัญญู โดยเฉพาะอาตมาก็เกิดที่นี่ โดยเฉพาะเรียนหนังสือที่โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ตรงนี้ รักบูชาเชิดชูชนูปถัมภ์ เป็นคอนเซปต์ของโรงเรียนแห่งนี้ แล้วก็อยู่หมู่บ้านแห่งนี้ อยู่ตรงนี้ ตกลงก็เกิดกับดินกับน้ำตายไปกับดินกับน้ำอย่างนี้ ฉะนั้นเราจึงจะสรรสร้างคุณงามความดี ให้เป็น บุญญาราศี ให้เป็นสิ่งที่ดีงาม ในจิตใจของเราให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นคติธรรม ในวันนี้นำมากล่าวมาเล่า ถึงว่าความกตัญญู รู้บุญรู้คุณเป็นเครื่องหมายของความดีเพราะมันจะแผ่ความดีออกไป เริ่มจากความรู้บุญรู้คุณนี่แหละ ถ้าขาดความรู้บุญรู้คุณ มันก็ไปตัดทางคุณงามความดีอื่นเสียหมดเสียสิ้น อันนี้นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นคติธรรม ในธรรมะ ภูผานาบุญในวันนี้ อะไรจากนี้มาอนุโมทนาบุญกัน เมื่อวานนี้เราทำงานเราเทปูนกันไปตั้ง17คิว ขอบคุณ นายกอองนชนกโคตรภักดีช่วยประสานงานอันนั้นอันนี้ ให้การเทปูนแล้วก็การซื้อลวดมัดเหล็กอะไรเป็นไปอย่างเรียบร้อย แล้วก็หน้างานของเราวิศวกรเอกรินและก็การันก็มาเยี่ยมนาบุญก็ได้พลอยได้ทำงานไปด้วย ส่วนพวกเราที่อยู่ตรงนี้ปักหลักกันอยู่ตรงนี้ ก็มีครูบาโต ครูบาคงครูบาเหี่ยวครูบาจ๊อก ครูบาโอ แล้วก็ พระใหม่อีกรูปหนึ่งสามเณรกาฟิล จากนั้นก็มีช้อนมีหลวย มีโยมเหลียว มีทิดหมัก แล้วก็ยังมีทิดยูนะ หลายต่อหลายคนร่วมด้วยช่วยกันทิศวิเชียร แล้วก็ยังมี แม่ชี ธรรมคันธาแม่ชีสิริธรา แล้วก็ยังมี โคสิตา มีแม่ เตือนแม่ทองแม่แปร ก็ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ตรงนี้มี หลายๆคน มีพี่ต้อยพี่หนอม แล้วมีทิศนายมีพี่ยอมมีน็อตนะทิศน็อต ก็หลายคนอยู่นะก็ยังมีวีระนาบุญ วีระก็ วีระไปอยู่โน่นแหละแต่ว่าพออยู่ตรงนี้มาก่อนก็เรียกว่าวีระนาบุญ ค้ำจุนกันทำงานกันอยู่อย่างนี้เมื่อวานนี้ ก็มีทิศยู ทิศยูก็มาช่วยงานมาปูกระเบื้อง มีช่าง พงช่างมน ลูกน้องช่างพงช่างมนมีช่างเตี้ย ก็หลายต่อหลายคน ช่วยกันช่วยงานก็มีเบิร์ดมาตั้งโรงทาน กับต้อมโรงทานของคุณตุรัชดาวันรัตนศรี ก็ร่วมกันมา และวันนี้เช้าวันนี้ประหลัดแดงก็โผล่มาแล้วกับอิ๋ว เอาอาหารทะเลมา ทะเลมาที่ ภูผานาบุญ <laughs> ประหลัดแดงทะเลมาเลย ทะเลมาจากนู่นเอามาจากสมุทรสาครนู่น เรียกว่ามากับทะเลเลยประหลัดแดง ขนใส่รุ่งใส่รถมาเลย หลายอย่างมากประการพอควร ที่กล่าวมาเนี่ย ก็ขอบคุณอนุโมทนากับทุกท่านทุกคน แต่โรงทานก็จะตามมาตามมายังไม่ว่าจะเป็นของคุณกนกพรเวชมณีกร ทั้งทุเรียนทั้งอะโวคาโด อันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกัน โรงทานพี่จันศรีประภาของคำนวณการ ตั้งโรงทานในนามพ่อสำเริงแม่ศรีประภัยของคำนวณการ ก็จะตั้งโรงทานนะเป็นโรงทานไอศกรีมน้ำดื่ม โรงทาน ที่เป็นโรงทาน พ่อชลีแม่บุตรธงชัย ก็เป็นโรงทานที่เบิร์ดที่ต้อม ที่คุณตุรัชดาวันสนับสนุนอยู่ ก็เป็นโรงทานนึกถึงบุพการีชนไปด้วยกัน อนุโมทนากับทุกๆคน ขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอลวันนี้อาตมาพระมหาธินาคติโรพร้อมกับ ธรรมะจากภูผาจากภูผานาบุญบ้านน้ำเกลี้ยงบ้านพลทันตำบลพลทันอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร สมควรแก่เวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร